สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าศรีก็จะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นดอกไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ กล้องไม่โฟกัสเลย นี่ก็เป็นเส้นคู่ค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำฐานกันเลยค่ะ ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ เป็นเนื้อทรายตาระฆัง ตัดที่ความยาว ห้าสิบ เซนติเมตร ห้าสิบ เซนติเมตรไม่ผิดค่ะ อันนี้เผื่อแล้วนะคะ ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็พับทบมาให้ปลายยาวต่างกัน ประมาณ สาม เซนติเมตร เราก็จะทำฐาน เราก็จะใช้ปลายด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง คล้อง เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้อง เส้นที่สอง เส้นที่สี่ เราก็สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่หนึ่ง นำมาคล้องเส้นที่สาม เราก็รวบเข้ามาค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นสี่คู่ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นด้านบนของแต่ละคู่พาดเฉียงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็เฉียงไปตามแนวของเขาเลยค่ะ เส้นสุดท้ายก็สอดล็อกไว้ค่ะ กดให้เป็นรอยตายตัว พลิกกลับมาค่ะ ก็จะหยิบขึ้นมาพาดทับกันทั้งหมดสี่เส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่เส้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะปล่อยเส้นด้านล่างของสี่เส้นคือเส้นนี้นะคะ ปล่อยลงมาแบบนี้ หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาพาดทับ ก็เป็นสี่เส้น ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปก็หยิบขึ้นมาพาดทับ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมาค่ะ เส้นถัดไปก็หยิบขึ้นมาพาดทับ ปล่อยเส้นด้านล่าง เส้นถัดไปก็หยิบขึ้นมาพาดทับ ปล่อยเส้นด้านล่างลงมา เส้นจะหยิบขึ้นมาพาดทับไม่มีแล้วค่ะ เราก็เหลือทางด้านบนสามเส้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นด้านล่างของสามเส้นนี้ สอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ ก็สอดเข้าในช่องที่หนึ่ง ลอดมาออกในช่องที่สอง เส้นต่อมาค่ะ สอดในช่องที่หนึ่งก็ลอดออกมามาออกในช่องที่สาม แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะรวบเข้ามาแล้วก็ค่อยๆดึงให้กระชับไปด้วยค่ะ ก็ค่อยๆดึงนะคะ กระชับแล้วเราก็จะหยิบขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ จับโค้งมาแบบนี้นะคะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ มาวางไว้ใต้เส้นของเขาแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องหลวมมากนะคะ เอาแค่ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็หยิบเส้นถัดมา โค้งมาเหมือนเดิมค่ะ เราก็สอดเข้าไป สอดลอดผ่านมาถึงใต้เส้นเขานี่ค่ะ เราก็จะดึงมา ไม่ต้องหลวมนะคะ ถ้าหลวมเราจะทำลำบาก โค้งมาค่ะ เราก็สอด เราก็ลอดผ่านทุกเส้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ ก็จับโค้งมาค่ะ เราก็สอด ก็ลอดผ่านทุกเส้นค่ะ มาออกใต้เส้นเขา แบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดไปค่ะ ลอดผ่านทุกเส้นเหมือนเดิมค่ะ มาออกใต้เส้นเขาแบบนี้ค่ะ เนี่ย ถ้ามันออกหลวมๆแล้วมันจะ มันจะเรา จะไม่ถนัดค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดไปค่ะ ก็จะมาออกใต้เส้นเขาแบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอด ก็จะมาลอดมาใต้เส้นเขา ทีนี้ก็เป็นเส้นสุดท้ายค่ะ ก็สอดเหมือนเดิมค่ะ หมุนมาเรื่อยๆ ก็จะมาโผล่ใต้เส้นเขาแบบนี้ค่ะ ก็จับให้เขาเข้าล็อก ก็จะพลิกมาดึงด้านนี้ค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ กระชับแล้วเราก็จะสอดลอดไปสามช่องนะคะ ริบบิ้นสีนี้เส้นเขาค่อนข้างใหญ่ ถ้าเป็น เส้นเล็กกว่านี้เขาจะเหลือเยอะกว่านี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้สวยงามเราก็ตัดปลายออกไปเลยค่ะ อันนี้ตัดเสมอก็ได้ค่ะ ป้าศรีจะสอดด้านบน เราก็จะมาทำในส่วนของกลีบกันค่ะ นี่เป็นกากเพชรใสตา ที ดับเบิลยู นะคะ ป้าศรีก็ทำคู่กับสีขาว เป็นเนื้อทรายตาละคัง ตัดที่ความยาว สามสิบแปด เซนติเมตร สีละ แปด เส้นค่ะ เราก็จะมาสอดกันค่ะ นี่ป้าศรีก็จะสอดด้านนอกเพราะเขาเหลือสั้น อย่างนี้นะคะ อ่า ก็จะไว้ประมาณนี้ แต่ป้าศรีแนะนำค่ะ ว่าดอกเนี่ยควรจะติดกาวสองหน้านะคะ เดี๋ยวป้าศรีสอด เสร็จแล้ว เราก็มาดูกันใหม่นะคะ เราก็ทำเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยค่ะ ก็สอดครบทั้งแปดเส้นแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ หยิบเส้นด้านหน้าเราเลยค่ะ เส้นไหนก็ได้ค่ะ ป้าศรีก็หยิบเส้นนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวของเขาจะมาแบบนี้นะคะ เป็นแนวเขาไปแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะข้ามเส้นนี้ แล้วเราก็จะมาสอด หน้าเส้นนี้ ตรงนี้นะคะ ก็หยิบแล้วก็โค้งมาเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ ก็สอด ไปหน้าเส้นนี้ค่ะ ข้ามเส้นนี้มา นี้เราก็ดึงไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยจัดใหม่ค่ะ ก็จะเป็นออกหลวมๆค่ะ เพราะว่าดอกเขาเป็นทรงนี้ เส้นถัดมาค่ะ ก็ข้ามเส้นนี้มาสอดหน้าเส้นตรงนี้ ก็ดึงไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ ก็ข้ามหนึ่งเส้นก็มาสอดตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ สอดลักษณะเดียวกันทุกเส้นเลยค่ะ นี่ก็เหลือเส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็เหลือเส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายเนี่ย เราต้องถอยเส้นนี้ออกมาก่อนค่ะ เส้นแรกเส้นที่หนึ่งค่ะ เราก็จะโค้งเหมือนเดิมค่ะ ไปกรวย นะคะ แล้วก็สอดไปใต้เส้นนี้นะคะ ใต้ ต้องให้เข้าไปในกลีบกุหลาบนะคะ นี่เขาก็จะเหลือช่องนี้ให้เราสอด แล้วเราค่อยดึงเส้นนี้ลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พลิกกลับมาเราสอดลอดไปสามช่องนะคะ ไปตามแนวเขาค่ะ แบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม เราก็จะทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ แล้วก็สอดด้านบนปลายที่เราเหลือไว้นะคะ ครบแล้วเราก็พลิกมาดูค่ะ เรายังดึงได้นะคะ ถ้าตรงไหนเขาไม่เท่ากัน บางทีเราดึงไปเขาก็อาจจะล้างผลุบลงไปเราก็ดึงออกมาก่อนได้ค่ะ อย่างเส้นตรงนี้นะคะ เราก็จับหาดูว่าเขาเป็นเส้นไหนตรงนี้มันใหญ่ไป น่าจะประมาณนี้ไหม ถ้าไม่ใช่ ขยับแบบนี้ ก็ไม่ใช่ค่ะ ต้องเป็นเส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะดึงให้เขาแบบเข้าไปให้เห็นไม่ไม่มากค่ะให้เห็นเกสรนิดหน่อย แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะดึงให้เขาเข้าไปค่ะ ที่มันดูเหมือนยากเพราะว่าเขาเป็นกุหลาบตูมช่องเขากว้างเวลาเราทำขั้นตอนที่ผ่านมาเมื่อกี้ มันก็จะหลวมๆเราก็ต้องมาจัดอีกทีขั้นตอนนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จับ จับบิดมาแบบนี้นะคะมาทางขวาแล้วก็มาทางซ้ายแบบนี้ค่ะ ก็จับปลายโค้งมาแบบนี้ค่ะ สอดลงมาตรงนี้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จับมาทางขวาแบบนี้ค่ะ บิดมาทางซ้ายค่ะ จับปลายโค้งมาค่ะ สอดมาเส้นตรงนี้เลยค่ะ เส้นไม่เท่ากัน เราต้องจับปลายให้เสมอกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จับมาแบบนี้ค่ะ โค้งกลับมา ก็จับปลายสอดไปเลยค่ะ จับมาทางขวา แบบนี้ค่ะ โค้งกลับมาทางซ้าย เราก็จับปลายสอดไปเลยค่ะ จับมาทางขวาโค้งกลับมาค่ะ สอดค่ะ จับมาทางขวา โค้งกลับมาค่ะ โค้งกลับมาแล้วก็สอดไปเลยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปพลิกไปทางอื่นนะคะ แบบนี้ค่ะ โค้งกลับมา สอดค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จับมาทางขวา โค้งกลับมาค่ะ สอดค่ะ เดี๋ยวเราก็มาจัดให้กลีบเท่ากันนะคะ ป้าศรีไม่ต้องการให้กลีบเขากว้างเราก็ดึงลงมาแบบนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ใครต้องการกลีบกว้างเราก็ไม่ต้องดึงมากค่ะ แล้วแต่ความสวยที่เราชอบเลยค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จับโค้งกลับมาแบบนี้ค่ะ สอด แบบนี้ค่ะ เราก็ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยนะคะ แล้วก็ครบทุกเส้นแล้วค่ะ พลิกกลับมาดูค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ ริบบิ้นเขางอค่ะ มองยาก ก็จะประมาณนี้ค่ะ จับพลิกมาแบบนี้ค่ะ ก็พลิกธรรมดาแบบนี้อีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็มาสอดในช่องนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ จับมาแล้วก็พลิกธรรมดาแบบนี้ค่ะ สอดตรงนี้ค่ะ ระหว่างเส้นที่เราสอดย้อนขึ้นไปเมื่อกี้ค่ะ ก็จะมาทะลุด้านล่างค่ะ เราก็จะทำเหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ จะบังๆปลายเข้ามาบัง นี่ก็เป็นเส้นสุดท้ายค่ะ จะมาสอดลงตรงนี้นะคะ เราต้องสอดเข้าไปตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะมาจัดให้เขาเสมอกันนะคะ เส้นคู่ เวลาเราทำมันอาจจะไม่เสมอ เราก็มาดึงให้เสมอกันค่ะ ค่ะ ตรงนี้เราจะให้เขาใหญ่เล็กก็อยู่ที่เราดึงค่ะ ให้เขากว้างเราก็อย่าดึงแน่น ก็ดูที่เราสวยเลยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดปลายให้เหลือสามเซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะสอดขึ้นด้านบนแบบนี้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายได้ค่ะ สอดเข้าตำแนวแบบนี้ค่ะ หรือใครจะใส่ตอนเราขึ้นฐานมาแล้ว ก็ใส่ได้เลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ป้าศรีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของป้าศรีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดี